สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ต้นหอมปกป้องแม่เลี้ยงเดี่ยว ก่อนหน้านี้เป็นประเด็นที่มีการถกเถียงกันตามหน้าข่าวบันเทิงไม่ขาดสายกับข่าวดาราแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ตั้งท้องกลางกองจนทำให้ดาราที่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวต้องออกมาปฏิเสธกันยกใหญ่ไม่ว่าจะเป็นแอนนี่ บรูค บุ๋มปนัดดาหรือแพท ณปภาที่ทุกคนต่างออกมาโชว์ตัวต่อหน้าสื่อเพื่อยืนยันว่าตนเองไม่ใช่แม่เลี้ยงเดี่ยวที่เป็นข่าวด้านดีเจฝีปากกล้าอย่างดีเจต้นหอมก็ออกมาโพสต์เตือนสติให้ทุกคนมองว่านี่เป็นเรื่องส่วนตัวพร้อมกับให้กำลังใจผู้ที่ตกเป็นข่าวผ่านทาง เฟซบุ๊ก อย่างเผ็ดร้อนว่าเปิดหน้าฟีดข่าวหลายวันมานี้มีแต่ข่าวดาราคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวตั้งท้องในหัวดิฉันผุดคำถามขึ้นมาแบบฉับพลันท้องแล้วยังไงอะเขาท้องแล้วทำไมเหมือนเป็นเรื่องประหลาดเลยอะฮ่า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 เธอเธอดาราเขาก็มีมดลูกเขาก็ท้องได้เหมือนบุคคลประชาชนทั่วไปและเราไม่รู้ว่าเขาผ่านเส้นทางอะไรมาบ้างกว่าจะมาอยู่จุดนี้แต่ตราบใดที่เขาเลือกจะเก็บบุตรเอาไว้เราควรร่วมให้กำลังใจคุณแม่ที่กำลังอุ้มหนึ่งชีวิตน้อยๆกันดีกว่าไหมคะการเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวมันหนักมากนะคะผู้หญิงทุกคนก็อยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์แหละแต่ทุกอย่างอาจจะเป็นเรื่องของวาสนาแม้เขาอาจไม่ได้ทำหน้าที่ภรรยาแต่ขอพื้นที่และกำลังใจให้เขาได้ทำหน้าที่แม่อย่างดีที่สุดดีกว่าไหมด้วยความสัตย์จริงหอมไม่รู้ว่าคนในข่าวคือใครแต่หอมขอเป็นคนหนึ่งที่ให้กำลังใจคุณแม่นะคะไม่รู้ว่าชีวิตต้องผ่านอะไรมาแต่ถ้าเลือกจะเก็บบุตรไว้แล้วก็ขอให้คุณแม่เข้มแข็งนะคะเพื่อหนึ่งชีวิตที่กำลังเกิดมาในวันที่เขาโตเขาจะได้รู้ว่าแม่ของเขาเก่งและรักเขามากขนาดไหนใครน่าอายกว่ากันผู้หญิงที่ตั้งท้องหรือผู้ชายที่ไม่มีความรับผิดชอบตื่นค่าสังคมท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์จำนวนมากรวมทั้งคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวจำนวนมากที่โดนใจโพสต์นี้ด้วยท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ไทยนิวส์รูม ดอท อินโฟ ขอบคุณครับ